กรณีของ EA ที่เกิดขึ้น ก็ปฏิเสธไม่ได้มีคนไปเทียบเคียงกับกรณีของ Stark อะ
อาจจะเป็นเพราะมันไซส์ใหญ่ นะแต่ผมคิดว่ามันมัน ของกรณี EA ผมว่ามันตรงไปตรงมากว่านั้น
อ่า
คือว่าปมปัญหาเนี่ยมันคือราคาหุ้นที่ลดลงอย่างมาก คนที่จะเสียหายที่สุดตอนนี้ คือผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ที่เป็นรายย่อยประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น กว่า สี่หมื่น กว่าคน
สี่หมื่นสองพันหกร้อย กว่าคนด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้นะว่าการถือครองหุ้น ทุก จนถึงขณะนี้เนี่ยณณที่มีการซัสเพนไว้เนี่ย ห้ามซื้อขายชั่วคราวเนี่ย ใครถือ
ค่ะ
ผู้ผู้บริหารเดิมที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เขาถืออยู่เท่าไหร่อันนี้เราไม่รู้ มีการขายหุ้นออกไปมากน้อยแค่ไหนทั้ง force sell ทั้งขายเอง แต่เราก็ต้องเข้าใจนะว่าผู้บริหารเนี่ยเขาถ้าเขาไม่ได้ขายหุ้นเลยเนี่ยต้นทุนหุ้นก็คือสิบสตังค์นะตั้งแต่ต้นต้องเข้าใจก่อน
อืม
แต่ผมคิดว่าระหว่างทางคงต้องลินขายไปบ้างแหละ
ค่ะ
นะ คราวนี้คนที่ซื้อหุ้น ก็ซื้อหุ้นกันมาโดยตลอดทั้งซื้อราคาแพงมีการชลงเฉลี่ยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เงินซื้อหุ้นทั้งหมดเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่ ของผู้บริหารถ้าเขาไม่ซื้อหุ้นเลยเขาคือทุนสิบตังค์อ่าอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันคนละอย่างจำนวนหุ้นที่มีเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านหุ้นเนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันคนที่ไปซื้อในตลาดก็มีหลายราคาทั้งที่ซื้อแล้วขาดทุนกำไรขายอันนั้นเราไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ามาถึงจุดจุดนี้เนี่ย มันกลับมาที่ราคาประมาณสิบสามบาทที่ปิดไปล่าสุดสิบสามบาทสิบตังค์เนี่ย ก็คงจะต้องมี น้อยคนที่จะกำไรอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
เออนะ มันก็คงมีความเสียหายก็ขึ้นอยู่ว่าเมื่อเปิดให้มีการซื้อขายแล้วเนี่ยราคาไปที่ไหนนะแต่ก็ต้องมีการเปิดให้มีการซื้อขายเพราะไม่งั้นก็ก็กอดหุ้นไว้ไม่สามารถจะออกได้
อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวกิจการละ ถ้ากิจการเขาไม่ได้มีปัญหาเขาสามารถจะหาเงินมาจ่ายหุ้นกู้ได้เขาเดินรันได้มันก็จบ
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้เขาก็หวังว่าคณะกรรมการชุดใหม่ที่เข้ามาจะทำหน้าที่ตรงนี้ แต่มันไม่ใช่แค่นี้ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่แค่นี้ ข้อสังเกตอันหนึ่ง มันมีผู้ถือหุ้นที่เข้ามาเป็นกรรมการไม่ใช่ผมไม่รู้เขาถือหุ้นหรือเปล่านะที่เข้ามาเป็นกรรมการเนี่ยมันมีชื่อคุณชัชวาลเจียรวนนท์
ชุดใหม่เนี่ยเหรอคะอาจารย์
ใช่ชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเอาคนเนี่ยโดดเด่นที่สุดเนี่ยมาเป็นกรรมการที่ตั้งใหม่สามคนเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมันจะมีที่มาที่ไปยังไงละครยังไม่จบผมพูดแค่นี้แล้วกัน
โอเค
โอเค